อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกทอด เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ซอยใบมะกรูด ซอยกระชาย หั่นพริกชี้ฟ้าแดง ส่วนนี้เป็นปลาดุกนะคะ วันนี้แอดเลือกใช้น้ำมันปาล์มตรามรกตฝาสีเขียว เหมาะสำหรับอาหารประเภททอด ใส่น้ำมันลงกระทะ จากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบ การที่ใส่แป้งทอดกรอบก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันกระเด็นเวลาทอดปลาดุกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไป ทอดปลาดุกให้สุกเหลืองกรอบทั่วๆเลยนะคะ พอได้ที่แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ผัดผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่กะปิ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ผัดผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย แล้วก็ผัดต่อค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ผัดผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ปลาดุกที่ทอดไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ ใส่กระชายซอย ใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็โหระพาค่ะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ตักเสิร์ฟใส่จาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะกับเมนูผัดเผ็ดปลาดุกทอด เป็นเมนูที่เผ็ดร้อนแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ